จะเป็นเธอได้ไหมคนดีที่อยู่ข้างฉันทุกราตรีค่ำคืนเหน็บหนาวขอกอดทีแค่กอดหลับตาฝันช่วยพูดสักคำว่ารักทีจะเป็นเธอได้ไหมคนดีที่อยู่ข้างฉันทุกราตรีค่ำคืนเหน็บหนาวขอกอดทีแค่กอดหลับตาฝันช่วยพูดสักคำว่ารักทีโอ้แม่แก้วตาเธอธรรมดาแต่พิเศษสำหรับฉันไม่ต้องเพิ่มเติมเธอเป็นเธอในทุกวันใครว่ายังไงฉันว่ามันไม่สำคัญแค่เรามีกันและกันก็พอก็อยากให้มีเธออยู่ข้างฉันและฉันจะเป็นคนอยู่ข้างเธอเวลาที่ทุกข์คอยปลอบกันเวลาฉันท้อฉันยังมีเธอ อยากจะกอดเธอเอาไว้อยู่นานๆจะได้ไหมกอดเธอแล้วมันอุ่นใจโชคดีแค่ไหนที่มีเธอฉันจะไปทุกที่ก็ขอแค่มีเธอให้ทุกวันเวลานะมีแค่เพียงเรา กอดบรรเทาในยามที่เราเหนื่อยล้าเวลาเช้าก็ขอแค่เจอหน้าเธอจะเป็นเธอได้ไหม คนที่อยู่ตลอดไป ถึงเวลาจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจจะเป็นเธอได้ไหมคนดีที่อยู่ข้างฉันทุกราตรีค่ำคืนเหน็บหนาวขอกอดทีแค่กอดหลับตาฝันช่วยพูดสักคำว่ารักทีโอ้แม่แก้วตาเธอธรรมดาแต่พิเศษสำหรับฉันไม่ต้องเพิ่มเติมเธอเป็นเธอในทุกวันใครว่ายังไงฉันว่ามันไม่สำคัญแค่เรามีกันและกันก็พอ อยู่จนวันเราแก่ชราโปรดจงรักอย่าโรยลารักเธอจริงนะการดาและเธออย่าหายไปไกลตาเอ้เพราะเธอไม่เหมือนใครตลอดเวลาที่คบฉันรู้ว่าเธอนั้นเป็นยังไงทุกอย่างฉันรู้ดีมันอยู่ที่อกข้างซ้าย ได้โปรดจงรักตลอดไปที่เธอเป็นเธอและไม่จำเป็นที่ต้องสวยไปกว่าเดิมขอแค่เป็นเธอคอยจับมือตอนเราเดินแมวนั้นมีโอแต่ว่าฉันนั้นมีเธอใจฉันดวงน้อยมีเจ้าของก็คือเธออยากให้เป็นเธอคนสุดท้ายของหัวใจจงรักแบบนี้ไม่ว่านานสักเท่าไรเคียงคู่กันไปจนว่าเราเป็นตายาย จะเป็นเธอได้ไหมคนดีที่อยู่ข้างฉันทุกราตรีค่ำคืนเหน็บหนาวขอกอดทีแค่กอดหลับตาฝันช่วยพูดสักคำว่ารักทีโอ้แม่แก้วตาเธอธรรมดาแต่พิเศษสำหรับฉันไม่ต้องเพิ่มเติมเธอเป็นเธอในทุกวันใครว่ายังไงฉันว่ามันไม่สำคัญแค่เรามีกันและกันจะเป็นเธอได้ไหม คนดีที่อยู่ข้างฉันทุกราตรีค่ำคืนเหน็บหนาวขอกอดทีแค่กอดหลับตาฝันช่วยพูดสักคำว่ารักทีโอ้แม่แก้วตาเธอธรรมดาแต่พิเศษสำหรับฉันไม่ต้องเพิ่มเติมเธอเป็นเธอในทุกวันใครว่ายังไงฉันว่ามันไม่สำคัญแค่เรามีกันและกันก็พอ